พี่น้องครับ ผมมาอีกหนึ่งค่ายนะครับ นี่ ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อ่าลังสาดลูกรักเพชรนำชัยครับ
ค่ายอะไรครับผม
ค่ายโคโชควิศรุต
มาจากมาจากที่ไหนครับ
ในวังครับ อ่าบรรส่วนครับ
บ้านสวนสุโขทัยนะครับตัวนี้เป็นอายุกี่ปีครับ
ครับ หกปีครับงอหกปี
หกปีแล้วพ่อแม่เป็นลูกตัวไหนครับ
ครับ อ่าลูกกิ่งสร้างครับ ลูกลังสาดชาติพยัคฆ์อ่าขวัญใจในวังครับ
อ๋อลังสาดชาติพยัคฆ์ขวัญใจในวังนะครับ
ครับ
คือพ่อของตัวนี้เนาะ
ครับ
นี่พี่น้องแฟนวัวชนยุค 90 ต้องรู้จักดีครับลังสาดชาติพยัคฆ์ขวัญใจในวังตัวนี้ตัวดีนะครับ ชนะที่ไหนมาบ้างพ่อ
อ่าแม่สอด
ไม่สอดก็ไปอ่า
แล้วก็แพร่ครับ แล้วก็สุโขทัยด้วย
แพร่ อ๋อ หลายไฟต์
สนามบรรส่วนสนามเก่าอะ
อืม ครับผม
ครับ
นี่ตัวนี้เป็นลูกตัวนี้ทางชนเป็นยังไงครับ
ชนมัดทอครับ
อืมเดินหน้าประมาณประเภทเดินหน้า
ครับ ครับ
ครับผม แล้วล่าสุดวางกี่นาทีครับ
อ่าหวางยี่ห้าครับ
ยี่สิบห้านาทีวัวใหม่เนาะพี่นะ
ครับ หัวไหมครับไม่เคยชนเลย
ชนเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ชนเท่าไหร่
ชนห้าหมื่นห้าครับ
ห้าหมื่นห้าครับผม
ข้างละห้าหมื่นห้า
ชนวันที่เท่าไหร่ครับ
ชนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ยี่สิบเอ็ด
คู่คู่สองรอบรอบแรก
อ๋อนะครับ
ครับ
นี่นะครับ ตัวนี้สีลังสาดสวยเลยครับผมอ่าความมั่นใจประมาณกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม <laughs> เอาโอเคครับผม มีอะไรฝากถึง
ครับ
FC ไหมครับ ค่ายในวัง
ก็ ฝากเชียร์กันด้วยแล้วกันครับ
อื้อหือได้ครับผม
งัวไหม
อืมใหม่ๆครับ
ครับ
เดี๋ยวพาไปดูคู่ต่อสู้นะครับ ตัวนี้เชียงใหม่ส่งเข้าประกวดอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวจะสอบถามรายละเอียดกับพี่สอทอสุขนะครับผม ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
มียอดกระทิงครับ
ยอดกระทิงค่ายอะไรครับ
ค่ายสิงห์คีรีครับผม
ค่ายสิงห์คีรีเชียงใหม่นะครับ
เชียงใหม่ครับผม
จังหวัดเชียงใหม่มาด้วยกัน 2 ตัวนะครับ คนละค่ายแต่ก็มาอยู่ด้วยกันนะพี่เนาะ
ครับผม
มาจากจังหวัดเดียวกัน ตัวนี้อายุประมาณกี่ปีครับ
คงประมาณหกปีได้ครับ
หกปีเป็นวัวชนมากี่ครั้งครับพี่
ยังไม่เคยชนนะครับเป็นวัวใหม่นะครับ
ใหม่ ครับผมใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นวัวใหม่ ทางชนเป็นยังไงครับ
ก็ชนไปหน้ามาหลังได้ครับ
ครับ เป็นเป็นวัวเกิดที่นี่หรือว่าเป็นวัวมาจากใต้ครับพี่
วัววัวเขาซื้อซื้อมาจากใต้ครับ
มาจากภาคใต้เนาะครับพี่ นี่ครับผม
ครับ
ตัวนี้ชนเท่าไหร่ครับพี่
ชนแสนหนึ่งครับ
หนึ่งแสนชนวันที่เท่าไหร่ครับ
ชนวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
ยี่สิบเอ็ดชนวันเดียวกัน อ๋อ
ชนคู่สองมาชนคู่ห้า
ครับผมเดิมพันครับพี่
ประมาณหนึ่งแสนนะครับ
หนึ่งแสนเนาะอ๋อ ตัวนี้ก็สดสมบูรณ์ดีเหมือนกันครับผม เอาฝากถึง FC หน่อยครับ
ครับยังไงฝากติดตามให้กำลังใจค่ายสิ่งดีๆด้วยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ